สวัสดีครับ ผมนาย Thanakan M. ม่วงศรีจันทร์ จากโรงเรียนสาธิตสวนสุนันทา จะมาบรรยายเรื่องหลักการเป่าขลุ่ยครับ
ไปสยามหน่อยตบ ไปหยิบมาแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ยแรงเชียว ชุดอะไรวะเนี่ย คอสเพลย์เหรอ โอ้ แต่งตัวแปลก ผมมาล่ำเยอะแล้ว ใช้ได้ นายเป่าปี่เป็นไหมเฮ้ย เกย์เหรอ ไม่ได้ฉันเป่าไม่แต่ขลุ่ยอะ จริงเปล่า เนี่ย เออจริง เดี๋ยวสอนดิ โอเคได้ วันเสาร์ 11 โมงห้องฉันนะ สอนเองคุยฉันเยอะ การเล่นเครื่องดนตรีไทยทุกชนิด นักดนตรีต้องสำรวมกิริยามารยาท ปฏิบัติให้เรียบร้อย ให้ความเคารพต่อครูบาอาจารย์ เครื่องดนตรี ผู้ฟัง ตลอดจนนักดนตรีด้วยกันเอง การนั่งเป่าขลุ่ยหรือปี่ ต้องนั่งตัวตรง เพื่อให้เกิดลมเดินสะดวก ถ้านั่งกับพื้นควรนั่งพับเพียบ การจับขลุ่ยหรือปี่นั้น แต่โบราณมาจะจับเอามือขวาอยู่ข้างบนมือซ้าย ซึ่งสันนิษฐานว่าคนส่วนใหญ่ถนัดการใช้มือขวามากกว่ามือซ้ายในการเป่าขลุ่ยหรือปี่ มือที่อยู่ด้านบนจะใช้มากกว่ามือที่อยู่ด้านล่าง ในการจับจึงควรจับมือขวาอยู่ด้านบน แต่ถ้าถนัดมือซ้ายก็ไม่ผิด การจับขลุ่ยนั้นจะใช้มือไหนอยู่บนหรืออยู่ล่างก็ได้ ขึ้นอยู่กับความถนัดของผู้เป่า แต่ในที่นี้จะขอให้มือซ้ายอยู่บนและมือขวาอยู่ล่าง เพื่อสะดวกในการอธิบาย ใช้นิ้วหัวแม่มือซ้ายปิดรูนิ้วค้ำซึ่งอยู่ใต้เลาขลุ่ย และใช้นิ้วชี้ปิดรูบนสุด ตามด้วยนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยไม่ใช้ปิด และปิดรูถัดมาด้วยนิ้วชี้มือขวา ตามด้วยนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยตามลำดับ ดังรูปภาพประกอบ การใช้นิ้วปิดรูขลุ่ยต้องปิดให้สนิทเพื่อไม่ให้ลมรั่วออกมาในขณะเป่า มิฉะนั้นจะทำให้เสียงเพี้ยน หรือที่เรียกว่าเสียงบอด กล่าวคือ เสียงที่ได้จะไม่เป็นไปตามบรรเลงเสียงโดเรมี แต่จะดังฟู่ฟู่ออกมาแทน ผู้เริ่มหัดใหม่ควรจะเลือกทำนองเพลงที่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนในการใช้ฝึก เพราะจะทำให้ผู้เป่ารู้ถึงจังหวะช้าเร็ว และระดับเสียงสูงต่ำ ซึ่งจะทำให้การฝึกหัดนั้นง่ายขึ้น โดยจะมีเพลงให้เลือกฝึกอยู่มากมาย สำหรับที่นั่งของขลุ่ยในการบรรเลงเพลงในวงนั้น ถ้าเป็นวงปี่พาทย์ไม้นวมควรนั่งด้านขวาของฆ้องใหญ่ เพราะฆ้องใหญ่เป็นหลักของวง เครื่องดนตรีอื่นควรนั่งอยู่รอบๆ ถ้าเป็นวงอื่นเช่นวงเครื่องสายควรนั่งข้างซอด้วง วงมหรีก็ควรนั่งข้างซอด้วงเช่นกัน แต่ถ้ามีขลุ่ยหริบก็อาจแยกกันได้ โดยปกติไม่ควรนั่งข้างซออู้ เพราะซออู้เสียงดัง สีตบหน้าตบหลัง ที่นั่งของเครื่องดนตรีแต่ละชนิดจะมีอิทธิพลต่อเสียงรวมที่ออกมามาก ถ้านั่งในที่ไม่เหมาะสมเสียงดนตรีรวมจะไม่ดีเท่าที่ควร อีกประการหนึ่ง การนั่งที่เป็นหลักแหล่งของเครื่องดนตรีแต่ละชนิด จะทำให้ผู้ดูสามารถรู้ว่าที่ตรงนั้นเป็นเครื่องดนตรีอะไร เพราะบางทีอยู่ไกลไม่สามารถมองเห็นเครื่องดนตรีที่เล่น สำหรับผู้เป่าควรนั่งหลังตรง เพราะจะทำให้ช่องลมตรงสามารถเป่าออกมาได้สะดวก ในการบรรเลงเพลงควรนั่งพับเพียบหรือนั่งขัดสมาธิ
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอ เมื่อวันจันทร์